ซึ่งวันนี้ก็ ครบรอบ หก ปีแล้วนะครับ ก็จะได้ วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียน คุณทั้งคุณแม่คุณพ่อ แล้วก็จะได้ให้อาหารให้กับคุณพ่อคุณแม่เขานะครับ อันนี้ตัว ช่วงครับช่วงช่วง มานี่ก่อนช่วงช่วงลูกมานี่ก่อนลูกมา มาเดี๋ยวลูกหลินปิงจะเอาให้ลูกมาโอ้ย นี่หลินปิงเอาให้นะลูกนะอ้าว อ่า <laughs> อ่าจะสดขอจะสดมา
พ่อแม่ไหมรีบกลับมานะ พวกเราคิดถึง ร้องไห้เลย
นี้เท่าที่ดูก็ หลินปิงเองก็อยู่ที่โน่นก็มีความสุขดีนะครับ ก็ได้ข่าวว่า เหมือนจะท้องแล้วนะครับ แต่ก็เท็จจริงยังไงนั้นทาง องค์การสวนสัตว์และองค์การแพนด้าก็คงติดติดตาม มา แจ้งข่าวให้กับ คนไทยอีกทีหนึ่งครับผม พอดีตัวแม่เขา ใน
มีสองห้อง
ทั้งหมดเรามีอยู่สามสามที่ให้เราได้อยู่เนาะ